บอก
ไม่มีใคร
ไม่มึงเรื่องละตายนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
บอกไม่บอก มา
ไม่เอา
ฮะ จะบอกไม่บอก ไม่มีอะไรแล้วเด็กรับมาหมดแล้วยัดหน้ารักคอมากเลย บอกไม่บอก จะบอกไม่บอก
ไม่มีใคร
ไม่มึงเรื่องละตายนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
บอกไม่บอก มา
ไม่เอา
ฮะ จะบอกไม่บอก มึงบอกมึงบอกไม่บอกยัดมาก ฮะ
พอพอพอ
แม่เด็กรับมาหมดแล้วมึง
พี่ก็พูดไป
พูดไปดิ
ว่าใคร
นี่
พูดไป
เด็กรับมาหมดแล้วยัดมากมึง
เหยียดแม่มึงมาได้เหยียดแม่
มึงบ้าร้องบ้าอย่างเดียว
เหยียดแม่เหยียด
ไม่ได้มาไม่
เหยียดแม่กูรู้แล้วมึงไม่มีแต่มึงมีตัวใหญ่อยู่นี่กูรู้ว่าใครแต่มึงไม่บอก
ไม่มีใคร มาแต่คือก็ให้จับเขียนให้ถือว่าให้
เหยียดแม่กูรู้เหยียดแม่ไม่ใช่กูไม่รู้
มามาไม่
บัดเหยียดแม่เหยียด
เนี่ยพ่อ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 
ขออะไรเรามึงไม่ไม่บอกไง
พูดไปว่าใครจ้างมา
แล้วผมไม่มีใครนี่ตัวไม่มีใครนี่ ผมมาคนเดียวตลอด
เหยียดแม่ทำวงการมวยเรื่องไม่สัก
ไม่รับกูกันนะไม่รับไม่ขาย
เหยียดแม่เหยียดกูรู้นะว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเหยียดแม่ว่าเดี๋ยวก่อน มึงเล่นทีมพิษเลยเหยียดแม่มาเล่นเหยียดแม่ประวัติกายกูไม่เคยมีมึงอย่ามาอุบัติ
เปล่า
เหยียดแม่
ไม่มีไหม
ทำวงการมวยเรื่องเที่ยไอ้ปรีด ไม่มึงเหยียดแม่วงการมวยจะเลื่อนจังนี่กูวะ อุบัติอย่าแม่ยุ่ยเด็กหนักตื้อไม่ได้
น้ำกินน้ำข้าวยัง
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ